สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ เช้านี้มาพ้อกับบ่าวตึ๋งคือเก่าครับ หลังจากไปหาหญ้ามาให้งัวครับเช้านี้ครับ กินหญ้าบ่เลือกครับงัวแม่นี่ครับ แม่นี่ท้ายสูง 133 ครับ ลูกไว้ 19 มื้อแล้วเด้อครับ มื้อนี้ครับ เพิ่นได้ 19 มื้อแล้วครับ ลูกสาวครับ ลูกสาวนั่นหนาครับพี่น้องครับ ได้ 19 มื้อครับ กำลังเป็นตาฮักครับ ขนน้ำนมบ่ทันโลนอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ลุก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  โอ้ย ย่นเป็นย่นครับพี่น้องครับ ย่นแฮงครับ เปิดไว้ 29,000 ครับ มื้อนี้มีส่งฟรี 200 โลครับพี่น้องครับ ลูกสาวได้ 19 มื้อครับ น้ำนมแม่ดีแฮงครับ เพิ่งได้ลูกตัวที่สองครับแม่ครับ แม่เป็นงัวอ่างๆ ครับ งัวโพนๆ อ่างๆ ครับ ออกลูกแล้วก็บ่จ่อยครับ ว่าแม่นยังอีกตัวหนึ่งพุ้นละครับ แม่เพิ่นครับ 29,000 ครับ ส่งฟรี 200 โลไปเลยครับ มื้อนี้ครับ กินหญ้าบ่เลือกครับพี่น้องครับ แม่ฉีดยาบำรุงให้แล้วครับ ฆ่าพยาธิให้เรียบร้อยครับ แม่ครับ เพิ่นเป็นงัวปีละลูกครับ แม่ครับ เลี้ยงอีกคราวหนึ่งก็สิเป็นสัดครับ พี่น้องจั่งผสมได้เลยครับ กีบเล็บข้อเท้างามครับ เป็นงัวสีกาบไหลครับพี่น้องครับ อุ้ย โพนดีอ่างดีครับ 29,000 ครับ ส่งฟรี 200 โลครับ มื้อนี้ครับ ถกถอนประกันให้ครับ แข้งขาประกันให้ครับ 15 มื้อครับ ลูกเพศเมียวัย 19 มื้อครับพี่น้องครับ พี่น้องท่านใดอยากได้งัวฮู้ๆ เชื่องๆ ครับ เอาไปเลี้ยงครับ แนะนำโคมนี่เลยครับ เพศสีดำครับ โคนหางใหญ่ครับพี่น้องครับ โคนหางใหญ่ๆ เลยครับ นี่ครับ โอ้ ใหญ่ไวครับ งัวน้อยตัวนี้ครับ 19 มื้อแล้วครับ บัดนี้ครับ เบิ่งแม่ครับ กินหญ้าครับ หญ้าผสมนะครับ นี่ครับ กวาดมาเลยครับ กินบ่เลือกครับ เพิ่งได้ลูกสองตัวครับ น่าสนใจครับ มื้อนี้ครับ ส่งฟรี 200 โลครับพี่น้องครับ 29,000ครับงัวเป็นตะเลี่ยงครับหูหูครับพี่น้องครับ หูดีเชื่องดีครับ ผู้ใดย่านงัวครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ พี่ป้านาอาครับ แนะนำนะครับโคมนี่ครับเป็นตะเลี่ยงครับ ขึ้นไว้น้ำครับพี่น้องครับ แนะนำโคมนี่ครับนาเลี้ยงครับ 29,000ส่งฟรี200โลครับ สวงบ่สุดบ่จมครับเบิ่งฟังนี่ครับ อ้าวลูกเพิ่นก็ได้ เบิ่งครับ โอ้ใหญ่เด้ครับลูกเพิ่นครับ บ่ธรรมดาครับแม่ลูกโคมนี่ครับ สนใจทักไลน์มากก็ได้ครับทักไลน์หรือโทรมาก็ได้ครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับพี่น้องครับ Facebook กระตึงบาเบอร์รับผสมงัวงามครับต่างประเทศอยากซื้องัวกับบ่าวตึงครับ โทรหาทักหาเลยครับแอดไลน์เข้ามาได้ครับ 0801885110ครับเบอร์ไลน์ครับพี่น้องครับ งัวเป็นตะเลียงครับส่งฟรี200โลครับเมื่อนี้ครับโปรโมชั่นครับ 29,000ครับ ลูกสาวงามๆไว้19มือแล้วครับ แนะนำครับโคมนี้บ่าวตึงแนะนำครับหู้ครับ หู้แล้วก็อ้างดีครับแม่ครับโพนดีแห้งครับ งัวสดครับเพิ่งได้ลูก2โตครับ พี่น้องท่านใดมักครับก็โทรมาเด้อครับเด้อเดี๋ยวบ่าวตึงพร้อมจัดส่งครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม